เด็กชายวัชรพงศ์อินลุ่งนะครับ เด็กชายภูวนาถ ประจักษ์เด็กหญิงสุธิดาเกิดแสง เด็กชายณัฐพงศ์เกิดวนา เด็กหญิง รัชลีสายใจ เด็กหญิงปริชาอินจันทร์ เด็กหญิงดาไกรทศ เด็กชายเขมินศรีเฟื่อง เด็กหญิง เบญมาศขอทอง เด็กหญิงพัชรีราชบังคับ เด็กชายอิสราแย้มทรัพย์ เด็กชายปรเมศสุนทวัฒน์ เด็กหญิงรัชวรรณบุญมาก
ที่ทราบจากทางสวัสดิการทราบจากทาง นายอาฝ่ายผู้การว่า มีหลายคนที่ยังไม่ส่งหลักฐานหรือมีอีกหลายคนที่ยัง หลักฐานไม่พร้อม ก็ยังเสียดายอยู่เพราะนั้นก็บอกพวกเราด้วยนะครับลูกๆหลานว่า เมื่อเราจบชั้นเรียนปั๊บเนี่ยนะเกรดหรืออะไรต่างๆต้องรีบเตรียม นะเพื่อที่เราจะได้เอาหลักฐานนั้นมาให้ทางจังหวัดทางบกตากเพื่อที่จะ เป็นทุนการศึกษา หลายคนนะครับที่ได้รับทุนตรงนี้ นะที่ผู้การอยากจะชื่นชมมากนะครับ เช่น เด็กหญิงปิณภาอินจันทร์ป.1 คนไหนครับ นี่นะครับปรบมือให้เด็กหญิง นะได้เกรด 4นะครับอยากจะชื่นชมนะครับ นางสาวน้ำฝน ทองศรีครับป.4 ยืนขึ้นหน่อยปรบมือให้หน่อยนึง เกรด 4เหมือนกัน นะ ไหนใครเป็นคุณพ่อ นะ นี่ก็ถือว่าแล้วคุณแม่มาไหม ติดภารกิจยังหมดที่ไหนนะ นครสวรรค์นะครับเป็นพ่อเป็นแม่ก็ดีใจนะ ลูกได้เกรดดีเนี่ยโอ้โหดีใจมากเพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยเด็กๆเล็กๆเนี่ยนะยังเอาเป็นตัวอย่างได้ครับพูดตอนท้ายกันแล้วกัน คนที่สามนะครับนางสาวกนกวรรณ นะครับ ลูกใครเอ่ยลูกใครเอ่ย
ลูกจ่าอุเทนหลักคำครับ
เอาไปไหนพ่อไปไหน สุดท้าย นายธีรพัฒน์สวนสุข นะได้คะแนน 3.50 ใครเป็นลูกใครลูกใคร นี่สวนสุขอยู่ตรงนี้เองนะ เพราะฉะนั้นการที่เอาทั้งสี่ท่านนี้ถือว่า จะได้เป็นแบบอย่างให้กับ หลายๆคนที่ยังไม่ถึงตรงจุดนั้นวันนี้ยกให้คุณผู้ใหญ่สักวันเนาะ ไม่เป็นไร นะผมก็ฝากพวกเราพยายามที่ได้ตั้งปณิธานไว้ว่าอยากจะให้ก่อนเปิดเทอม ในโรงเรียนไหนโรงเรียนใครที่เปิดเทอมแล้วต้องยกมือดีครับ โอ้หลายคนเปิดแล้ว เอามือลงครับ ไหนโรงเรียนไหนที่เปิดวันที่18โอ้นี่สุดท้ายนะช้าหน่อยหนึ่ง เอาละครับก็คิดว่า บางคนได้ นะผมดูแล้วเมื่อกี้หลักสูงสุดเท่าไหร่นะ สูงสุดใครได้สูงสุด เท่าไหร่ใครได้สูงสุด 5,000 รองลงมาเท่าไหร่นะ 3,000 รองลงมา 2,000 รองลงมา 1,500 รองลงมา 1,000 1,200 รองลงมา 1,000 สุดท้ายคือ500 บาทนะก็ แล้วแต่ นะแล้วแต่ว่าใคร จะได้มากได้น้อยก็อยู่ที่คณะกรรมการได้จัดสรรให้พวกเราเดี๋ยวหลายคนจะต้องไปเรียนต่อเพราะคิดว่าวันนี้ผู้การฝาก3ข้อหลักแล้วหวังว่าปีหน้า พวกเราคงจะมารับ